สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเบกกี้กันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเวลาเจอเบกกี้เบกกี้ก็จะมีสินค้าหรือรถนะคะ มานำเสนอทุกคนค่ะ แล้ววันนี้เบกกี้จะมานำเสนอรถเครนนะคะ ของแบรนด์ Tadano ที่ทุกคนเนี่ยรู้กันว่าแบรนด์นี้เนี่ยดียังไงนะคะ และแน่นอนว่าที่ประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตมากๆในแบรนด์นี้ เพราะการดูแลก็ค่อนข้างที่จะง่ายเนาะอย่างที่บอกว่า เราเนี่ยจะนำรถเครนขนาด ยี่สิบห้า ตัน ห้าสิบ ตันเข้ามาเรื่อยๆเลย และนี่เลยค่ะ อย่างที่เห็นข้างหลังเรานะคะ ก็เป็น Tadano นะคะ ยี่สิบห้า ตัน จี อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็น สอง นั่นเองค่ะ แล้วราคาแบบสุดแสนจะดีมากๆ และตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะให้กับทุกท่านนะคะ ได้จุใจกันเลยให้อยากให้ทุกคนนะคะ เตรียมรับชมกันไปจนจบคลิปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเป็กกี้จะพามาดูรถเครนขนาด ยี่สิบห้า ตันนะคะ ไปเลยมา นี่เลยค่ะ โอ้คันใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ สวยมากๆ ก็สีเดิมๆ สีเทาเหลืองแบบนี้นะคะ มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ และแน่นอนว่าเป็นขนาด ยี่สิบห้า ตันนะคะ รถเนี่ยพอมาถึงท่าเรือแล้วเนี่ยก็มาอยู่ที่นี่เลย ไม่เคยใช้ในไทย นี่ก็เพิ่งเข้ามา พอเข้ามาเป็กกี้ก็ต้องรีบพาทุกคนนะคะ มาดูรถมารีวิวรถให้ดูนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆเลยอีกนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสเปคขาไขว้นั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นยางเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นกระจกรถมองหลัง ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังทุกอย่างครบหมดเลย แม้กระทั่งระบบเขานะคะ ก็ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการแจ้งเตือนไฟสามสีก็มีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นพวกยางนะคะ เนี่ยเบื้องต้นน่ะเราจะค่อนข้างที่จะคัดเลือกรถมาในทุกๆคันค่ะ แบบละเอียดแน่นอน เพราะว่าเราอ่ะอยาก ขายออกไปให้กับทางลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้กันยาวๆ แล้วก็เขาเรียกว่าไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวังเนาะอ่ะมาอีกนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวดูช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างของเขานะคะ ก็สังเกตดูดีๆ จะไม่มีรั่วรั่วซึมเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะแห้งทั้งหมดเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นช่วงล่างนะคะ ชั่วโมงการทำงานคันนี้ค่อนข้างที่จะน้อยมากค่ะ นี่รถสวยไม่พอชั่วโมงการทำงานก็น้อย ซื้อรถมือสองไงให้เหมือนมือหนึ่งก็ต้องที่สหเครนค่ะ โอเค เป็กกี้จะพามาดูภายในรถอีกนะคะ ประตูเลื่อนแบบง่ายสะดวกมาก นี่ให้ดูเลยค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ การขับขี่มองข้างหน้าก็ทัศนวิสัยชัดเจนก็คือลดการเกิดอุบัติเหตุนะคะ รถเนี่ยทุกคันของเราจะมีการ เช็คมาอย่างดีค่ะ คือซื้อรถมือสองก็เหมือนมือหนึ่งเลย ถ้าเกิดซื้อกับทางสหเครนเป็กกี้ย้ำตลอดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าสภาพทุกอย่างต้องครบหมด ครบไปถึงเรื่องระบบเลยค่ะ อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นภายในนะคะ ตอนที่มาซื้อเนี่ยเราก็จะดูเรื่องการเอ่อพวกแอร์ต่างๆให้เย็นนะคะ ไฟทุกอย่างต้องติดหมดเลยอ่ะให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นเพจนะคะ ก็จะ จี อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็น สอง นะคะ ปี สองพันสิบ นั่นเองค่ะ เป็นขนาด ยี่สิบห้า ตันนะคะ Made in Japan อ่ารถเราทุกคันมาจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆค่ะ แท้ๆนะคะ เน้นย้ำว่าแท้จริงๆ ไม่เคยใช้ในไทย มาถึงญี่ปุ่นปุ๊บก็มาจอดที่นี่เลย ก็คือไม่มีการใช้งานอะไรทั้งสิ้นค่ะ แล้วรถเราเนี่ยจะไม่มีค้างสต็อกนะคะ รถเข้ามาเดือนเดียวก็ออกไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เราจะค่อนข้างที่จะเรียกว่าต้องขอบพระคุณลูกค้าดีกว่าที่คอยติดตามพวกเรา แล้วก็พอรถเข้ามาก็รีบมาหามาทดลองขับแล้วซื้อกันออกไปเลย ต้องขอบคุณนะคะ ที่ไว้วางใจเรานะคะ เราก็เลยต้องรีบซื้อรถเข้ามากันเยอะๆ เพราะว่ารู้ว่าลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องการเยอะณตอนนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทางใต้ทางเหนือ ภาคตะวันออกต่างๆ หรือภาคกลางนะคะ ก็มาซื้อรถที่นี่กันแหละ ก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาอาจจะให้ดูภายในข้างหลังดีกว่า สังเกตไหมทุกอย่างเป็นสีเดิมหมดเลยนะคะ ไม่มีการทำสีอะไรทั้งสิ้นค่ะ มาจากญี่ปุ่นยังไงก็มาแบบนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นสายท่อหรือต่างๆ ปั๊มทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ เน้นย้ำเลยค่ะ ไม่ว่าเอวก็เอวไม่หลวมเลยแบบแน่นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั๊มก็แน่นค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นเอ่อแบตสองลูกนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะ ออกไปไม่ต้องมาเปลี่ยนแล้วอ๋อมาจากญี่ปุ่นด้วยค่ะ อ่าแล้วมาดูข้างหลังบ้างดีกว่านะคะรถคันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ตัน เอ็น สอง นะคะเน้นย้ำก็เป็นรุ่นที่ใหม่นี่ค่ะ อันนี้ภายหลังก็เดิมๆนะคะ โอ้ยังสวยอยู่เลยทุกอย่างเลยค่ะ ไฟติดหมดเลยนะคะ สเปคค่ะเน้นย้ำว่าเป็นสเปคขาไขว้นั่นเองค่ะ โอ้ไม่มีผุเลยนะ เนี่ยให้น้องถ่ายอย่างละเอียดเลยนะคะ ว่ารถเนี่ยไม่มีผุหรืออะไรไม่ต้องไปทำสีเพิ่มหรือเก็บงานเพิ่มเลยค่ะ ไปถึงหน้างานก็ใช้ได้เลย อ่ามาดูฝั่งซ้ายของรถบ้างดีกว่านะคะ อ่าให้ดูอีกนิดนึง นี่ข้างใน ไม่มีรั่วซึมเห็นไหมคะ สีสวย ไม่มีผุด้วย สายทุกอย่างยังครบหมดเลยนะคะ มาต่อค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้มันล้ำมากๆ เอ็น สอง เขาก็จะมีในเรื่องของตัวปรับ control ขานะคะ ข้างๆค่ะ นี่ เห็นไหม ก็สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ อ่ะแล้วก็ นี่เลยมาข้างหน้าอีกนิดนึง อย่างที่บอกว่าเป็นไงคะ ไฟสามสีก็ติด หรือกระจกมองหลังนะคะ มีครบค่ะ ไฟติดทุกดวงเลย สเปคก็คือสามไฟนะคะ เป็นไงคะ อยากให้ทุกคนติดตามพวกเราไว้นะคะ เพราะว่าเราจะมีรถมานำเสนออีก แล้วเพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆ สีสวยๆ สดๆ แล้วราคาดีมาก รถทุกคันของเรานะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ และเบกกี้จะบอกบอกเลยนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นในนามนิติบุคคล หรือบุคคลธรรมดาสามารถจัดได้หมดเลยค่ะ ดอกเบี้ยก็คือจะแสนถูกมากๆ เราดันทุนเทจริงๆค่ะ และดาวก็น้อยจริงๆ และมาถึงช่วงโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นที่เบกกี้บอกก็คือซื้อรถของทางเราทุกคันเรามีรับประกันให้ ซื้อมือสองยังไงถึงมีรับประกันเราให้ไปเลยค่ะสามเดือนค่ะ ปกติแล้วรถมือสองอ่ะไม่จะไม่มีรับประกันนะคะ แต่ทางเรามีค่ะรับประกันในเรื่องของตัวปั๊มตัวเครื่องเราให้หมดเลยนะคะ และยังไม่จบนะคะ เรายังฟรีทะเบียนให้อีกนะคะ ทะเบียนนี่คือเราทำให้ทุกอย่างครบเลยค่ะ หรือเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ก็คือ พี เอ็ม สามพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ ของรถเครนคันนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ก็คือพร้อมออกไปใช้งานนะคะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีจัดส่งอีกด้วยค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ทุกคนเราก็อยากจะแบบบริการและอยากจะให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะซื้อรถของเราทุกคันเนี่ย บอกเลยว่าคุ้มจริงๆค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เป็กกี้อาจจะต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันที่คลิปหน้า เราจะมีรถอะไรมานำเสนอนะคะ ก็ขอให้ทุกคนติดตามนะคะ หรือว่าทุกคนอาจจะมาหาไม่ถูกนะคะ โทรมาหาเป็กกี้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หก นะคะ เป็กกี้อยู่ที่กมห้าสิบสี่ ถนนบางนาตราด ขับเลยโรงไฟฟ้าบางปะกงมา สอง กิโลนะคะ ชิดซ้ายก็จะเจอร้านสหเคนของเราค่ะ มาหาเราได้ทุกวัน ลองรถแบบไม่เสียเงินกันเลยนะคะ ขอให้เข้ามากันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้เป็กกี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย